ค่ะวันนี้นะคะเราก็มา พาเพื่อนๆมาเที่ยวศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีค่ะอำเภอท่าใหม่นะคะ ก็มากับ เพื่อนๆกลุ่มคณะ เห็นไหมคะเต็มเลย สวัสดีค่ะ นี่ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะ ก็มาเป็นที่แรกพาเพื่อนๆไปกับ cutechanel นะคะ มาเที่ยว อ่าวคุ้งกระเบนกันเป็นเป็นศูนย์การศึกษานะคะ มีนักเรียนนักศึกษาเต็มเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นะคะ วันนี้มารถบัสนี่ตรงนู้น ข้างในก็น่าจะเป็นพวกศึกษาแหละ ธรรมชาตินะคะ ระบบนิเวศ เสียค่าเข้าไหม ก็น่าไม่น่าจะเสีย ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันข้างใน อันนี้ก็เป็น เราเอ่ออันนี้ก็เป็นภายในบริเวณ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้ ที่นี่จะอยู่ตั้งอยู่ที่จันทบุรีนะคะอำเภอท่าใหม่ นี่เรามาถึงอำเภอท่าใหม่นะคะ ก็จะเป็นพวกเนี่ยค่ะ ระบบนิเวศพวกปลาพวกอะไรค่ะ นี่ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณศูนย์เอ่อศูนย์นะคะ อ่าวคุ้งกระเบนนี่ค่ะ ติดชายทะเลเลยโหแต่คลื่นแรงมากเลยนะคะ ตรงนี้ ไม่เหมาะกับการเล่น คลื่นน่ากลัวนะคะ แล้วท้องฟ้าวันนี้ก็เอ่อครึ้มมากเลย ไม่มีแดดเลยค่ะ นี่ก็จะเก้าโมงแล้วแต่ไม่มีแดดเลย น้ำทะเลก็ มืดนะน่ากลัว ไม่เหมาะกับการเล่น แล้วก็ไม่เหมาะกับการเดินด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณศูนย์ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกับ cutechanel ใครที่ไม่เคยมานะคะ ก็แนะนำนะคะ ตรงนู้นมีเรือด้วย โอ้ย คลื่นลมแรงค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณศูนย์นะคะ ศูนย์ศึกษาแหล่งธรรมชาติที่อ่าวคุ้งกระเบนก็กว้างอยู่นะคะ นี่ก็เป็นพวกนักเรียนนะนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัด เราชมบริเวณรอบๆไปก่อนนะคะ ข้างในก็จะเป็น ภาพผลงานของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ คลื่นลมแรงมากเลย แต่วันนี้ ดูบรรยากาศคลึกครื้นนะคะ เพราะว่ามี น้องๆนักเรียนมาเพียบเลยนะคะ เราไม่เหงาแล้ว เรามีเพื่อนเยอะแยะเลย ถ้าเกิดมีแดดเนี่ย ทะเลก็คงจะสวยพอสมควรนะคะ แต่ว่ามันไม่มีแดดเลย ลมแรง ทะเลน้ำทะเลก็เลยกลายเป็นสีดำๆไปเลยดู เรารับลมไปก่อน วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีอยู่ในเมืองไทยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไป หาดบางเบิดหมู่เกาะทะลุมาก็ยังก็ ตอนนี้เรามาทางตะวันอ่าอะไรนะทางตะวันตกฝั่งตะวันตกบ้างนะคะ มาดูทะเลมาดู เดี๋ยวต้องไปน้ำตก มีแหล่งท่องเที่ยวจันทบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะ แต่จุดแรกที่เรามาวันนี้ก็คือเรามา ที่นี่เป็นจุดแรกนะคะอ่าวคุ้งกระเบนก่อน พอดีวันนี้มาเช้าข้างภายในเขายังเตรียมสถานที่ไม่เรียบร้อยก็เลยต้องรอก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศไป พลางๆไปก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชม ภายในนะคะ ข้างในว่ามีอะไรให้เราได้รับชมบ้างอ่ะเราเราดูบรรยากาศธรรมชาติไปข้างนอกไปก่อน ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ตรงภายในบริเวณศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ย ก็คือจะอยู่ติดชายฝั่งทะเลเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะนี่ก็คือเป็น บริเวณภายใน ของศูนย์นะคะ ก็จะมี ผลการดำเนินงานนะคะ ให้เราได้ดูกันให้เราได้ชม ก็มีอะไรนะมีปลูกข้าวปลอดสารพิษ นี่แล้วก็จะบอก มี การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในชายฝั่งทะเลนะคะ อันนี้คือเป็นแนวเกษตร ตรงนี้ก็จะเป็น ผลงานเกี่ยวกับ พื้นป่าชาย ผืนป่าชายเลนนะคะ แล้วก็ ผลไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีก็จะจะเป็นพวกทุเรียนเงาะอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องลายคาม ให้ดู ชมบริ บริเวณภายใน ของ ศูนย์การศึกษานี้ไปก่อน อันนี้เป็นห้อง ห้องที่ให้ความรู้ที่ใครเข้ามาแล้วก็ เขาก็จะ บรรยายให้ฟังนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูบริเวณภายนอกกันนะคะ วันนี้คนเยอะค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดไม่ร้อน แต่ว่าคลื่นลมแรงมากเลยเมื่อกี้นี้ ก็ฝาก ศูนย์การศึกษาอ่าวคุ้งกระเบนด้วยนะคะ ก็เหมาะกับ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่อยากศึกษาเรื่องระบบนิเวศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ น่าสนใจค่ะ เขาก็มี วิทยากรที่ให้ความรู้ นะคะ แล้วก็เราสงสัยอะไรเราก็ถามอะไรเงี้ย นะคะ ก็วันนี้ เราคงจะจบ ที่อ่าศูนย์การศึกษาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ มีที่เที่ยวหลายที่ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ไม่ต้องกลัว มีหลายที่มาก เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกับ cutechanel ต่อเลยนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ติดกับศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนตรงข้ามก็เป็น ที่ปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ อีกจุดหนึ่งนะคะ มีกาแฟ มีผักปลอดสารพิษขาย มีไอศครีมขายไว้ ที่สำคัญมี ไวไฟ ฟรีนะคะ นี่อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษ นี่ลูกอะไรนะ โอ้อันนี้ลูกเชอรี่
ปลูกเป็นต้นประดับไปนะ
โอ้เชอรี่ลูกใหญ่มากเลย
ไม่
นี่ค่ะลูกใหญ่มากเลยค่ะ อืม เชอรี่ ลองชิมดิ
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ
อืม หวาน หวานแล้วก็ หวานธรรมชาติเปรี้ยวหวาน อร่อยค่ะ อร่อย ลูกใหญ่ด้วย ชิมกันให้เห็นเห็นเลย นี้เป็นเรือนเพาะชำ ผักปลอดสารพิษเห็นไหมคะ เขากางร่มด้วย ยาวเลยค่ะ บริเวณยาวเลย มีประมาณ ห้าหกซุ้มได้ นี่คือต้นเชอรี่เขาไว้ขายนะคะ แต่ว่า เขาออกลูกเต็มเลย นักท่องเที่ยวมาเขาก็แวะชิมดึง กัน อันนี้ต้นอะไรปลูก น่าจะเป็น ฟักทองมั้งคะเนี่ย อืม ลูกเบลเลอร์เลย ฟัก เห็นไหมคะ เห็นฟักไหมคะ นี่เป็นเพาะปลูก พืชนะคะ ผักพืชผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ โห นี่บรรยากาศดีค่ะ นี่ดอกไม้สวยด้วย ตรงนู้น ตรงนู้นปลูกข้าวโพดค่ะ มีอยู่ ประมาณ เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ ปลูกข้าวโพด อืม ปลูกมะเขือ นี่ค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เขาขายนะคะ เขาเราซื้อได้ค่ะ ขาย อันนี้เขาปลูกโชว์ให้ดูว่า เออ เขามีผักอะไรบ้างอะไรเงี้ย ที่เห็นก็มีข้าวโพด มี มีฟักทอง แล้วก็มีเชอร์รี่ เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ไม่รู้เชอร์รี่อะไร นี่ มีนี่ด้วย มีชะอมด้วย นี่เห็นไหมคะ เขาให้น้ำอยู่ อ่า ค่ะ ก็เป็นข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยว ทางใครชอบท่องเที่ยวแบบนี้คือ ชอบพวกธรรมชาติ พืชผักการเกษตร เอ่อ ศึกษาระบบนิเวศอะไรพวกนี้ ก็แนะนำที่นี่นะคะ น่าสนใจอยู่ค่ะ แล้วก็ เราก็สามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านได้นะคะ เขาก็มีจุดขายอยู่ ก็เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ค่ะ ทีนี้ไปจริงๆแล้ว พอดีว่าเมื่อกี้ข้ามมาอีกฝั่งนึงเห็นนักท่องเที่ยวเขาเดินมาดูผักดูอะไรก็เลยเดินตามมา ก็ไม่เคยมา อันนี้ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวจากตรงนี้ไปบ้างนะคะ ก็ใครมาจันทบุรีก็ถ้าผ่านมาหรืออยากมาก็ไม่ยากค่ะ ทางมาง่ายๆเลย อยู่อำเภอท่าใหม่อะค่ะ นะคะ แล้วก็มีผักให้เราเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ ที่สำคัญคือปลอดสารพิษ แล้วก็ที่สำคัญ ติดชายทะเล แต่ว่าทะเลวันนี้หรือว่าวันอื่นไม่รู้เล่นได้หรือเปล่า แต่วันนี้เล่นไม่ได้ คลื่นแรงก็ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้ามาก็ต้อง ต้องดูด้วยนะคะ ว่าคลื่นลมแรงหรือเปล่า แต่วันนี้เหมาะกับการถ่ายรูป เพราะแดดไม่ร้อน แต่ที่ชอบก็คือต้นเชอร์รี่ โห ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่แล้วหวานชุ่ม กินแล้วแบบน้ำทั้งนั้นเลยอะ น้ำลูก น้ำเชอร์รี่อะ เยอะมากเลย ถ้าเอาไปคั้นก็คงจะอร่อยค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะ จะฝากช่อง cutechanel ด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย